จุดเริ่มต้นเรื่องราวของ Lost in Play ก็คือสถานที่อันแสนสงบแห่งนี้ เราจะเห็นท้องฟ้าทุ่งหญ้าและก้อนหินกับเด็กสาวคนหนึ่งที่กำลังซ่อนตัวเพื่อพยายามจะจับกบตัวหนึ่งให้ได้ ซึ่งเพื่อให้เข้าใจง่ายผมขออนุญาตตั้งชื่อให้เธอว่าเอก็แล้วกันนะครับ เมื่อจับไม่สำเร็จเจ้ากบตัวนั้นก็กระโดดหายไป น้องเอก็เลยเดินไปตามทาง เธอได้เจอกับสิ่งต่างๆที่มันดูแปลกประหลาดมากมายครับ ทั้งเจ้าไก่ขนสีแดงที่โผล่สลับซ้ายขวาไปมาตู้โทรศัพท์ที่จู่ๆเสียงก็ดังขึ้น แต่ว่าเมื่อรับสาย คนจากอีกฝั่งก็ดูเหมือนจะไม่ได้ต้องการคุยกับเรา แล้วก็ยังมีท่าทีเหมือนตะโกนออกมาด้วย หรือว่าจะเป็นกระจกกรอบสีทองที่ลอยอยู่กลางอากาศ น่าแปลกตรงที่เมื่อเด็กสาวเดินผ่าน มันกลับปรากฏเป็นร่างขนาดยักษ์คล้ายกับหมีตัวโต แต่เมื่อวนกลับมาดูนะครับ ทุกอย่างก็กลับคืนสู่ปกติ เอจึงหยิบปากกามาวาดเพื่อเติมหนวดให้กับตนเองบนกระจก ซึ่งหนวดที่เธอวาดก็ตามติดตัวเธอไปบนกระจกโดยที่เอไม่ได้เอะใจ เธอยังพบเจอกับก้อนหิน2ก้อนที่เมื่อกระโดดขึ้นไปนะครับ ก้อนหินแต่ละอันก็จะค่อยๆลอยสูงขึ้นสูงขึ้น จนทำให้เด็กน้อยยื่นมือไปหยิบแก้วน้ำลงมาได้ จากนั้นเมื่อกลับลงสู่พื้นทันใดนั้นเองที่ไก่ขนสีแดงก็ปรากฏตัวพร้อมกับเฉลยว่าแท้จริงแล้ว มันก็คือคุณลุงพูดเครายาวที่แวะมาทักทาย ต่อมาที่เราได้เจอก็จะเป็นดอกไม้3ดอกที่มีลักษณะเหมือนกัน บ่งบอกว่าเราสามารถทำให้มันเรืองแสงพร้อมกันได้ ซึ่งเมื่อทำสำเร็จเจ้าปลายักษ์3ตาก็ผุดขึ้นมาจากบนพื้น ทว่าปลาตัวนี้ดูไม่ได้มีพิษมีภัย เอจึงยื่นมือไปลูบมันเบาๆ จากนั้นเจ้าปลาก็ว่ายจากไป สิ่งต่อไปที่เราได้เจอก็คือบันไดขึ้นไปยังประตูที่ลอยอยู่เหนือพื้น จะเปิดประตูบานนี้เราจำเป็นจะต้องใช้กุญแจ นั่นทำให้ตัวเอกต้องไปต่อ เธอได้เจอกับข้อความ Lost in Play ที่สลายกลายสภาพเป็นผีเสื้อสีส้มเมื่อเรายื่นมือไปสัมผัส กระทั่งในท้ายสุดเด็กสาวก็ได้พบกับกลุ่มเพื่อน3คนที่ประกอบไปด้วยเป็ดสูบไป ราชากบแล้วก็พูดเครายาวคนเดิม เมื่อได้เห็นเด็กน้อยพวกเขาก็ส่งแก้วน้ำออกมาเพื่อเป็นสัญญาณบอกว่าถ้าจะร่วมสังสรรค์กับพวกเขานะครับเราจะต้องใช้แก้วน้ำแบบเดียวกัน ซึ่งเอก็ได้มันมาแล้วก่อนหน้านี้ แก้วน้ำทั้ง3ใบที่ปรากฏพร้อมกันส่งสัญญาณไปที่แก้วของลุงพูด สัญลักษณ์กุญแจส่องแสงพร้อมกับปรากฏเป็นกุญแจของจริงที่เราจะเอากลับไปใช้เปิดประตูบานนั้น คุณลุงส่งกุญแจให้กับเอ เด็กสาวกลับไปที่ประตูแล้วเปิดมันออกด้วยกลไก puzzle ที่เกมกำหนดเอาไว้ เมื่อไขปริศนาสำเร็จแล้วนะครับมือจากอีกฝั่งหนึ่งก็ยื่นออกมาส่งบัวรดน้ำให้กับเราเด็กน้อยจึงกลับไปเจอคนทั้ง3อีกครั้งนะครับ เธอใช้บัวนี้เติมน้ำในแก้วของทุกคน และเมื่อดื่มพร้อมกันปรากฏการณ์การลอยตัวก็ส่งผลกันอย่างทั่วหน้า
Rucesnik!
พวกเขาทั้งหมดล่องลอยและก็ร่วงหล่นลงมาพร้อมกับภาพตัดสลับที่บ่งบอกว่า เหตุการณ์ทั้งหมดที่เราได้เห็นไปก่อนหน้านี้เป็นความฝันของเด็กสาว อันที่จริงแล้วเธอนอนหลับอยู่ภายในห้องเดียวกับพี่ชายของเธอ ซึ่งผมขอเรียกเขาว่าบีนะครับแดดที่ส่องผ่านหน้าต่างทำให้เอตื่นขึ้น เธอลุกจากเตียงแล้วค่อยๆลากตัวเองเดินไปเปิดม่านเพื่อหวังให้พี่ชายตื่น ทว่าบีก็ยังนอนสบายไม่ไหวติง เด็กสาวจึงต้องหาวิธีปลุกพี่ชายให้ได้ ซึ่ง puzzle สำหรับการปลุกก็จะประกอบไปด้วยรถไขลานที่วิ่งออกมาจากตู้ชั้นด้านล่างแล้วก็วนกลับเข้าไปเอง ดวงตาที่อยู่ในเงามืดใต้เตียง ไขควงบนตู้ชั้น 3 นะครับ กล่องไม้ นาฬิกาปลุกแบบไขลานแล้วก็โคมไฟ สิ่งที่เราต้องทำก็คือใช้โคมไฟส่องไปยังใต้เตียงพร้อมกับพบว่าดวงตาในความมืดนั้นจริงๆแล้วก็คือเจ้าเหมียวที่แอบมานอนเล่นอยู่ตรงนั้น เจ้าแมวที่ตกใจก็ทำให้หุ่นของเล่นกระเด็นกระดอนออกมาครับ จากนั้นเมื่อเข้าไปสำรวจที่หุ่นก็จะพบว่านี่มันเป็นหุ่นของเล่นที่ยังใช้งานได้ ซึ่งภายในก็จะบรรจุถ่านเอาไว้ด้วย ขั้นที่ 3 จะเป็นไขควงที่เราจะใช้กล่องไม้จากใต้เตียงของบีเพื่อปีนขึ้นไปหยิบไขควงลงมา 4 คือกลไกไขลานนะครับ เราจะต้องเปิดหน้าบานให้รถไขลานวิ่งออกมาครับ จากนั้นก็ปิดก่อนที่มันจะวนกลับไปที่เดิม กลไกไขลานจะหลุดออกมาในที่สุด ทีนี้ก็ถึงเวลาของการซ่อมนาฬิกาครับ ใช้ไขควงขันน็อตทั้ง 3 จุด ใส่ฐานให้ตรงตามขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็ตามด้วยเชื่อมต่อเฟืองจากฝั่งซ้ายล่างไปให้บรรจบกับเฟืองบริเวณด้านขวาบน แค่นี้นาฬิกาก็จะกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง ซึ่งเราก็จะเอามันไปปลุกพี่ชาย และนี่คือผลลัพธ์ของความพยายามของเราครับ
Cukup ini lah cakap.
ท่าทีของเจ้าบีนั้นดูไม่สบอารมณ์เอาซะเลย จากนั้นเขาก็ลุกจากเตียงหยิบเกมบอยแล้วก็ออกเดินจากห้อง โดยที่ไม่ได้สนใจน้องสาวของเขาเลยแม้แต่น้อย สองพี่น้องจะลงมายังชั้นล่างของบ้านนะครับ gameplay ในด่านนี้จะมี 2 ฉากหลักๆ ได้แก่ลานหน้าบ้านกับบริเวณห้องรับแขก เรื่องราวนะตรงนี้จะยังโฟกัสไปที่ความสัมพันธ์ของสองพี่น้องครับ เพราะดูเหมือนว่าบีก็ยังไม่ได้สนใจน้องเอสักเท่าไหร่ เขาเดินออกไปนั่งเล่นเกมที่หน้าบ้าน มันก็เลยทำให้เอต้องหาวิธีทำให้บีหยุดเล่นเกมให้ได้ puzzle ในด่านนี้จึงประกอบไปด้วยสมุดภาพที่เป็นเรื่องราวของกบ 3 ตัวต่อสู้กับหมีอสุรกาย พวกมันพยายามอย่างมากแต่ก็ต้านไม่ไหวจนเพื่อนกบคนหนึ่งถูกจับตัวไปครับ พวกมันจึงคิดถึงดาบในตำนานที่ใช้ปราบเจ้าอสุรกายตัวนั้น ซึ่งในเล่มยังมีคอลัมน์ DIY ที่สอนวิธีการประดิษฐ์กล่องกระดาษให้เป็นรูปหมีอีกด้วย 2 คือลิ้นชักที่ต้องใช้กุญแจเปิดครับ 3 คือดินสอสี 4 นาฬิกาที่หยุดเดินเพราะขาดลูกตุ้ม 5 คือเจ้าตูบที่นอนหลับขวางบันได 6 คือภาพถ่ายครอบครัวที่มีทั้งพ่อแม่ A B แล้วก็สัตว์เลี้ยงประจำบ้านทั้ง 2 ตัวกับนาฬิกาที่บ่งบอกเวลา ถัดมาในพื้นที่นอกบ้านนะครับ ชิ้นส่วนสำหรับการแก้ puzzle ที่ได้จากตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยกะละมังซักผ้า ที่เมื่อค้นดูนะครับเราจะเจอลูกบอลเล็กๆซ่อนอยู่ ต่อไปคือกล่องกระดาษที่เจ้าแมวเหมียวไม่ยอมออกมา กระดิ่งบนชั้นวางรองเท้า และสุดท้ายก็คือลูกตุ้มนาฬิกาที่ซ่อนอยู่ด้านหลังบีครับ วิธีได้มาก็คือเราจะต้องแกล้งหลอกพี่ชายและทำให้เขาพลิกตัวไปนอนอีกฝั่งของโซฟา เมื่ออุปกรณ์เริ่มต้นครบแล้วนะครับขั้นตอนของการไขปริศนาจะมีลำดับดังนี้เราจะสวมลูกตุ้มเข้ากับนาฬิกากันก่อนจากนั้นเราจะต้องตั้งเวลาให้ตรงกับเบาะแสเวลาที่ได้จากภาพครอบครัวซึ่งก็คือเวลา 5:45 วินาทีครับ เมื่อทำสำเร็จกุญแจจะเด้งออกมาจากนาฬิกาให้เราใช้กุญแจไขลิ้นชักด้านในคือกรรไกรซึ่งจะเป็นชิ้นส่วนสำคัญในการทำหน้ากากกล่องหน้าหมี monster โดยตอนนี้เราจะขาดอยู่แค่อย่างเดียวแล้วนะครับก็คือกล่องกระดาษที่เจ้าเหมียวใช้นอนหลับทีนี้ภาพครอบครัวยังแสดงให้เห็นว่าแมวกับสุนัขของบ้านนั้นไม่ถูกกันนักและนั่นทำให้เราต้องใช้กระดิ่งเพื่อปลุกเจ้าหมาน้อยเอจะสั่นกระดิ่งเป็นจังหวะพร้อมกับพบว่าเจ้าตูบกำลังฝันว่าตนเองกำลังวิ่งไล่แกะ3ตัวในฝันเราจะต้องช่วยให้เจ้าตูบไล่แกะไปยังตำแหน่งที่กากบาทเอาไว้โดยจำนวนและช่องการเดินนั้นจะมีจำกัดซึ่งเมื่อทำจนลุล่วงเจ้าหมาน้อยก็จะตื่นขึ้นนะครับทว่าแค่นั้นยังไม่เพียงพอนะเพราะว่าเราจะต้องทำให้มันออกไปนอกบ้านโดยใช้ลูกบอลที่ได้มาด้วยเราจะปามันออกไปด้านนอกนะครับจากนั้นเจ้าตูบก็จะติดตามลูกบอลไปจนได้แล้วก็ได้เจอกับเจ้าเหมียวที่นอนหลับอยู่ในที่สุด ทีนี้เมื่อได้อุปกรณ์มาครบแล้วก็ถึงเวลาของการประดิษฐ์กล่องหน้าหมี monster เราจะใช้มันหลอกพี่ชายให้ตกใจครับและนั่นทำให้ทั้งคู่วิ่งออกไปบริเวณนอกบ้านด้วยกันโดยที่บีเองก็ไม่ได้ทันเอะใจว่าที่เขาเห็นก็คือน้องสาวของเขานั่นเอง วินาทีที่ผ่านออกไปนอกรั้วบ้านนะครับมันก็เกิดปรากฏการณ์บางอย่างขึ้นเสมือนเป็นการเชื่อมมิติ2มิติเข้าด้วยกันประตูบ้านที่วาดเป็นรูปกบนั้นเชื่อมต่อกับประตูรูปปั้นกบที่อยู่อีกมิติหนึ่ง A ที่กำลังวิ่งไล่ตามพี่ชายแต่ในฝั่งของ B เองก็กลับเห็นภาพทั้งหมดเป็นป่าลับแลที่มี monster หมียักษ์กำลังตามจับเขากระทั่งเขาก็เข้าไปซ่อนตัวภายในต้นไม้แล้วก็รอดมาได้อย่างฉิวเฉียด ภารกิจไขปริศนาณตรงนี้จึงเป็นการหาทางหนีเจ้าหมีที่อยู่อีกฟากหนึ่งของ map ให้ได้ครับในเชิงของ gameplay พอเข้าสู่ด่าน3นะครับจำนวนช่องแผนที่จะแบ่งออกเป็น3ช่องเพื่อให้เราได้สำรวจออกไปไกลขึ้นใช้ชิ้นส่วนอุปกรณ์สำหรับแก้ puzzle ที่เยอะกว่าเดิมครับซึ่งองค์ประกอบของการแก้ puzzle ก็จะมีตามนี้นะภูตสีดำที่กำลังอ่านหนังสือคนนี้นั้นต้องการแว่นตาต้นไม้ที่มีสวิตช์แปะอยู่เมื่อกดปุ่มนะครับเครื่องเปิดกระป๋องจะห้อยลงมากับอีกฝั่งของต้นไม้ก็คือยางไม้สีทองที่เก็บออกมาได้ map ฝั่งขวาจะมีมีดที่ปักอยู่บนก้อนหินนะครับขอนไม้ที่แว่นตาวางอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มีผีเสื้อกลางคืนที่บินไปมาส่วน map ฝั่งขวานั้นเราจะพบกับเจ้ากบ3ตัวและชามที่ตกอยู่บนพื้นทีนี้ขั้นตอนของการไขปริศนาก็จะมีลำดับแบบนี้ครับเราจะใช้มีดกรีดร่องบนต้นไม้เพื่อเก็บยางไม้ลงมาใส่ชามจากนั้นเราจะเอาชามดังกล่าวไปวางเพื่อล่อให้ผีเสื้อกลางคืนมาตอมเปิดโอกาสให้ภูตสีดำอีกตัวที่ซ่อนอยู่ในขอนไม้กระโดดออกมาจากผีเสื้อและนั่นทำให้เราสามารถลอดเข้าไปภายในโพรงไม้หักอันนี้เพื่อเก็บแว่นตากลับมาได้ แว่นตาจะเป็นอุปกรณ์ที่ผู้ที่กำลังอ่านหนังสือต้องการนะครับ เมื่อส่งมอบให้กับมัน ภูตตัวดังกล่าวจะจากไปทำให้เราสามารถหักกิ่งไม้ลงมาได้ครับ กิ่งไม้จะเอาไปใช้เขี่ยหมวกสีแดงให้กับกบตัวขวามือ ซึ่งไม่ได้หมวกคืนมานะครับ เจ้ากบตัวนี้จะตอบแทนเราโดยการช่วยตัวเอกไขปริศนา จุดที่หมอนี่จะช่วยก็คือการทำหน้าที่เป็นตัวล่อให้หมีเคลื่อนตัวออกจากต้นไม้ที่อยู่ฝั่งขวาสุดทำให้เราเข้าไปหยิบคันโยกเล็กๆได้ แต่ว่าในตอนที่กำลังจะได้มันมา ภูตสีดำอีกตัวที่ซ่อนอยู่ในโพรงต้นไม้ก็คว้ามันไปซะก่อน นั่นทำให้เราต้องมุดเข้าไปในนั้นเพื่อแข่งเกมชิงคันโยกครับ กฎของเกมนี้ก็คือเราจะต้องใช้หมาก4ตัวไล่ต้อนหมากสีดำให้หมดทางเดิน หรือก็คือให้อยู่ในสถานะเช็คเมทนั่นเอง เมื่อชนะเกมได้แล้วภูตสีดำตัวนั้นจะคืนคันโยกสีน้ำเงินให้กับเรา จากนั้นเราจะกลับไปที่กบ3ตัว บริเวณด้านล่างจะมีหินที่มีช่องเสียบ เราจะใส่คันโยกลงไป พร้อมกับพบว่าจริงๆแล้วหินที่อยู่ในแมปตรงกลางอันนี้ก็คือแท่นสปริงที่สามารถใช้คันโยกควบคุมได้ ณ ตรงนี้เราจะต้องพึ่งพาเจ้ากบตัวเดิมอีกครั้งหนึ่งครับ บีจะขอให้กบยืนบนแท่นหิน จากนั้นเราจะกลับไปที่คันโยก กดสับสวิตช์เพื่อให้กบพุ่งตัวขึ้นไปคว้าที่เปิดกระป๋องลงมาในที่สุด จากนั้นเราก็จะกลับไปเปิดกระป๋องแมลงให้กับกบตัวที่2 และนั่นทำให้มันได้กินแมลงสมใจ ทีนี้เมื่อกบครบทั้ง3ตัวแล้ว เราจะช่วยกันดึงดาบออกมาครับ และดาบเล่มนี้เราจะใช้ปราบหมี monster ตัวนั้นนั่นเอง ทั้งนี้บีจะเอาชนะหมีได้หรือเปล่า มาลองดูกันเลยครับ สรุปแล้วสถานการณ์ไม่ได้แตกต่างจากเดิม ดาบก็ไม่ได้ช่วยอะไร และณตอนนี้เรากำลังจะโดนหมีขย่ำ แต่ก็ได้เจ้ากบ3ตัวช่วยดึงความสนใจให้นะครับ ทำให้บีค่อยๆกระดึบกระดึบลอดตัวเจ้าหมีไปอีกฝั่ง และเมื่อทำสำเร็จเขาก็วิ่งหนีด้วยความเร็ว max speed ของตัวเองเท่าที่จะทำได้ บีวิ่งไปเจอถ้ำที่มีอักขระแปลกประหลาด เขาไม่มีทางเลือกอื่นก็เลยทำได้แค่วิ่งตรงไป Gameplay นะตรงนี้จะเป็นเหมือนเกมเดินตามช่องที่ต้องสลับกับเจ้าหมีที่จะเข้ามาจับตัวเราครับ ผู้เล่นจะต้องเลือกเดินให้ถูกจังหวะและถูกทิศทาง ซึ่งแต่ละด่านก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ กระทั่งด่านสุดท้ายจะมีรูปปั้นทองคำที่เราจะต้องเก็บติดตัวมา แล้วหนีออกจากถ้ำแห่งนี้ในที่สุด เมื่อออกจากถ้ำมาได้เราจะเจอกบที่โดนจับมาครับ สังเกตว่ามันจะเป็นเหตุการณ์คล้ายๆกับในหนังสือก่อนหน้านี้เลย บีจะเข้าไปแก้เชือกให้พร้อมกับปลดปล่อยเจ้ากบผู้โชคร้ายตัวนี้ให้เป็นอิสระ
<laughs>
Puzzle ในขั้นต่อไปก็คือการหาทางจับเจ้าหมี monster ตัวนั้นนะครับ ซึ่งมีขั้นตอนตามนี้ครับ เริ่มต้นที่การวางเชือกที่ทำเป็นเงื่อนสำหรับทำกับดัก บนพื้นจะมีอักษรกับวงกลมสำหรับทำพิธีกรรมบางอย่าง ซึ่งเราจะวางรูปปั้นทองคำที่ได้มาจากในถ้ำไว้ตรงนี้ จากนั้นเราจะกลับไปที่ผนังถ้ำเพื่อกดแท่นอักขระรอบๆให้ถูกต้องตามลำดับ โดยเบาะแสนั้นสามารถดูได้จากอักขระบนพื้นวงกลมสำหรับทำพิธีได้เลย จากนั้นเมื่อทำสำเร็จแผ่นหินด้านบนสุดจะหลุดลงมา เราจะเอามันไปใส่ในช่องภายในก้อนหินขนาดใหญ่ที่มีลักษณะแบบเดียวกัน ตามด้วย puzzle อันนี้ที่จะเหมือนกับกลไกของตู้เซฟครับ คือให้เราหมุนไปในทิศทางตามจุดที่มาจากคำใบ้ที่อยู่ตรงกลาง โดยสรุปก็คือเราจะต้องหมุนขวา 3 จุด หมุนซ้าย 4 จุด แล้วก็หมุนขวาอีก 2 จุด แท่นพิธีกรรมตรงรูปปั้นจะ activate จากนั้นเมื่อ B สัมผัสกับรูปปั้นนะครับ มันจะปรากฏเป็นตัว B อีกคนขึ้นมา ซึ่งเราจะใช้ B ร่างเงาอันนี้เป็นตัวล่อ จากนั้นแผนการจับหมีจะเริ่มต้นขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะออกมาแบบนี้ครับ
Schleuniki?
เอาละเรื่องทั้งหมดนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นกิจกรรมบทบาทสมมุติของสองพี่น้องนะครับ แต่ทว่าในที่สุดแล้ว พวกเขาทั้งสองคนก็เล่นด้วยกันจนได้ แต่มันก็น่าแปลกตรงที่เมื่อพวกเขามองย้อนกลับไปยังบ้านของตัวเอง ปรากฏว่าเส้นทางกลับมันไม่เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป ถนนถูกแทนที่ด้วยแอ่งน้ำเล็กๆที่มีนกโตๆกับกอบลินขี่หลังมันอยู่ นั่นเท่ากับว่าประตูกบข้ามมิติที่พวกเขาวิ่งผ่านออกมาจากหน้าบ้าน คือเส้นแบ่งระหว่างโลกที่แท้จริงกับแดนแฟนตาซีแห่งนี้ เราจะถามทางกลับบ้านกับคุณยายที่นั่งอยู่ตรงม้านั่งใกล้ๆทว่าเธอก็ไม่อาจให้คำตอบกับเราได้ครับ สิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ก็คือเก็บเกี่ยวเบาะแสสำหรับการไปต่อ โดย puzzle นะตรงนี้จะประกอบด้วยถาดพิซซ่าที่กินหมดแล้วกับหมายเลขติดต่อที่อยู่ด้านหลัง แท่นหินรูปกบที่สามารถเลื่อนขึ้นลงได้ ตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญ ถังขยะส่งกลิ่นเหม็น แล้วก็ฝูงนกใกล้ๆคุณยายที่ไม่ยอมให้เราเข้าใกล้พวกมันที่ล้อมรอบต้นไม้เอาไว้ ทีนี้เราจะไปตั้งต้นที่นกยักษ์กับกอบลินกันครับ ที่นั่นเราจะเจอกับคุณปู่พูดเครางามที่กำลังซ่อนตัวในถังขยะ เมื่อปรากฏตัวเขาจะส่งไม้หนีบมาให้นะครับ จากนั้นเขาก็จะจากไป พร้อมกับโดนเจ้านกยักษ์ฉกกางเกงในมาเป็นอาหาร จากนั้นเราก็จะถามเรื่องทางกลับบ้านจากกอบลินนะครับ แต่มันบอกว่าจะบอกเราก็ต่อเมื่อเราหาตุ๊กตาเป็ด4ตัวมาให้ได้ซะก่อน ขั้นตอนของการหาเป็ดทั้ง4ตัวที่ผมเล่นก็จะตั้งต้นจากขนมปังลอยน้ำอันนี้ครับ B กับ A จะจับมือกันแล้วช่วยกันหยิบขนมปังขึ้นมา จากนั้นเราจะเอาไปให้กับฝูงนก เปิดทางให้2ตัวเอกเข้าใกล้ต้นไม้ เพื่อขึ้นไปหยิบเหรียญที่อยู่บนนั้นลงมาจนได้ เมื่อได้เหรียญมาแล้ว เราก็จะไปที่ตู้โทรศัพท์ เพื่อโทรสั่งพิซซ่าตามเบอร์ที่แนบมาในกล่องครับ ประเด็นก็คือเราจะต้องสั่งพิซซ่าให้ตรงกับถาดเดิมด้วยนะ ซึ่งหน้าพิซซ่าแต่ละช่องจะทิ้งคำใบ้เอาไว้เป็นเศษของมัน ตั้งแต่ช่องที่ว่างเปล่า ช่องที่มีเห็ด เศษสีแดงของมะเขือเทศ แล้วก็สีเขียวจากใบออริกาโน ก็ให้เราสั่งตามนี้ได้เลยครับ จากนั้นพนักงานจะเอาพิซซ่ามาส่ง เราก็จะเอาพิซซ่าไปวางที่เดียวกับกล่องเดิม ตอนนั้นเองที่จะมีคนยื่นมือออกมาหยิบพิซซ่าไปกิน พร้อมกับทิ้งตุ๊กตาเป็ดน้อยไว้กับพื้น นั่นทำให้เราได้เป็ดมาแล้ว1ตัวครับ เป็ดตัวที่2เราจะได้จากถังขยะใกล้ๆตู้โทรศัพท์ ณ ตรงนี้ให้เราใช้ไม้หนีบหนีบจมูกแล้วลงไปคุ้ยขึ้นมาได้เลย เป็ดตัวที่3จะได้จากรูปปั้นกบ5ตัว วิธีไขปริศนาอันนี้ก็คือให้เราจัดเรียงความสูงให้กับรูปปั้นกบแต่ละตัว คำใบ้ดูได้จากหลังคาบ้านด้านหลังกับสีของหมวกนะครับ เรียงลำดับความสูงให้ตรงกันก็จะได้เป็ดตัวที่3เอาละและเป็ดตัวสุดท้ายจะได้จากคุณยายครับ เธอจะเล่าให้ฟังว่าก่อนที่เธอจะมานั่งตรงนี้ เธอถูกโจรคนหนึ่งมาแย่งกระเป๋าของเธอไป เธอจึงขี่ม้าไล่ตามจนได้กระเป๋ากลับมา จากนั้นกระรอกก็มาแย่งกระเป๋าเธอขึ้นไปบนต้นไม้ ตอนนั้นเองที่โจรเอาขวานมาโค่นต้นไม้ลงทำให้เธอร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้า แต่ก็ได้ฝูงนกมาช่วยเอาไว้ได้ทันเวลา ผู้เล่นจะต้องเรียงลำดับเหตุการณ์ให้ถูกต้องตามสัญลักษณ์ที่อยู่บนกระเป๋า เมื่อทำสำเร็จก็จะได้เป็ดครบทั้ง4ตัวครับ
Jabalidambo.
สองพี่น้องจะเอาเป็ดไปให้กับกอบลิน ทว่าหมอนี่ไม่ได้ต้องการเป็ด แต่ว่ามันจะให้บททดสอบเป็นเกมเดินเรือเป็ดบนเงื่อนไขว่า เป็ด4ตัวจะมีคนละ100คะแนน การเดิน1ช่องจะใช้25คะแนนนะครับ และแต้มจะส่งต่อให้กับเป็ดที่อยู่ติดกันได้ เป้าหมายก็คือทำยังไงก็ได้ให้เราเอาธงจากอีกฝั่งกลับมายังฐานฝั่งขวาสุด แล้วก็เป็ดทุกตัวจะต้องกลับมาอยู่ที่เดิมที่ฐานนั่นเอง
Mm. <laughs> Ah. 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 Ah.
ทีนี้เมื่อทำสำเร็จแต่ทว่ากอบลินเหมือนจะกล่าวหาว่าเราขี้โกง นอกจากจะไม่บอกข้อมูลอะไรเลยนะครับ มันยังสั่งให้นกจับตัวเด็กทั้งสองแล้วบินไปด้วยกัน ระหว่างทางขนนกอันนึงหลุดออกมาครับ บีคว้ามันเอาไว้ได้ เขาจึงใช้มันเขี่ยไปที่ฝ่าเท้าของกอบลิน กอบลินที่จะกระจีจนทนไม่ไหวก็เลยร่นตัวลงมา เอฉวยโอกาสดึงชูชีพของมันทำให้กอบลินหลุดออกไปจากตัวนกในที่สุด จากนั้นสองพี่น้องก็ช่วยกันเหวี่ยงขานกจนหลุดออกมาได้นะครับ พวกเขาร่วงหล่นลงมาบนเรือที่ลอยอยู่กลางมหาสมุทร
Ah. Ooh. Ah.
ในตอนนั้นเองที่ฉลามตัวหนึ่งว่ายเข้ามา แต่ว่าเมื่อมันปรากฏตัวแบบเต็มๆ แท้จริงแล้วเขาไม่ใช่ฉลาม แต่ว่าเป็นคุณปู่พูดเครางามคนเดิม ปู่อธิบายให้ฟังว่าณตอนนี้เรามาไกลจากบ้านในมิติที่ไม่ใช่ดินแดนบ้านเกิด การจะกลับบ้านทั้งสองจะต้องร่วมมือกัน ออกเดินทางกลับเข้าฝั่ง ฝ่าเหล่าสัตว์ร้ายและอสุรกายมากมายจนท้ายสุด เราจะไปให้ถึงประตูมิติรูปกบอัน นั้นแล้วก็ย้อนกลับเข้าไปตามเส้นทางที่ออกมา
Rekti hui. Shuti elmilai. Kuchileiki.
Hoilakun.
สองพี่น้องจึงแล่นเรือออกไปตามคำแนะนำของปู่ครับระหว่างทางเราจะได้เจอกับปลาหมึกยักษ์ที่เฝ้าขวดของมันไม่ให้ใครเข้าใกล้เจอสิงโตทะเลกับนกนางนวลกำลังเล่นหมากกระดานชนิดหนึ่งด้วยกันเราจะถามหาฝั่งซึ่งพวกเขาก็บอกทางให้ครับทว่าเมื่อสองพี่น้องล่องเรือไปเจอเกาะเล็กๆกลางทะเลที่มีหีบสมบัติอยู่บนนั้นบีขึ้นไปสำรวจพร้อมกับพบว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เกาะแต่ว่าเป็นปลายักษ์ที่อำพรางตัวเพื่อจับเหยื่อและแน่นอนว่าพี่บีของเราก็คือเหยื่อในวันนี้
Koralova! Kasipoti taripota lati!
บีโดนกินเข้าไปส่งผลทำให้เอต้องหาทางช่วยเหลือพี่ชายของเธอกิจกรรมไขปริศนาจึงเริ่มต้นขึ้นนับตั้งแต่ตรงนี้ครับโดยองค์ประกอบของเบาะแสและคำใบ้ทั้งหมดจะประกอบด้วยจุดดำน้ำที่ผุดขึ้นมาเมื่อบีโดนกินเข้าไปบันทึกเกี่ยวกับสัตว์ทะเลที่อยู่ใกล้ๆกับสิงโตทะเลและนกนางนวลทว่าเนื้อหาภายในกลับเป็นข้อความที่เราอ่านยังไงก็ไม่เข้าใจครับจุดที่3คือตำแหน่งของปลาหมึกยักษ์ที่ตอนนี้ปลาตัวหนึ่งขึ้นมานั่งดูดฟองน้ำแท่งที่ใช้ดูดอันนี้จะทำหน้าที่เป็นอุปกรณ์ดำน้ำให้กับเอต่อไปทีนี้เราจะกลับไปที่ปลายักษ์แล้วก็ดำน้ำลงไปครับซึ่งฉากใต้น้ำตรงนี้เราสามารถกดสลับไปควบคุมบีได้ด้วยภายในท้องปลานอกจากจะมีบีแล้วนะครับเราจะยังได้เจอกับคุณตาที่ตกปลาอยู่ในนั้นซึ่งไอเทมไขปริศนาด้านในก็จะประกอบไปด้วยโถส้วมกล่องไม้ลิ้นไก่และก็ไม้สำหรับดูดส้วมที่เราจำเป็นจะต้องใช้เพราะว่าคุณตาบอกว่าจะให้เราก็ต่อเมื่อเราหาหนอนมาให้เขาใช้ตกปลาได้ซะก่อนเกี่ยวกับหนอนนั้นมันปรากฏตัวชัดเจนอยู่ในน้ำอยู่แล้วนะครับเอสามารถเข้าถึงตัวมันได้แต่ว่าหนอนมี skill ว่ายน้ำที่ไวมากทำให้เราจับมันได้ไม่ทันสองพี่น้องจึงต้องช่วยกันจับหนอนตัวนี้เริ่มต้นจากบีที่ยกกล่องไม้ขึ้นมามันทำให้เขาเจอตุ๊กตาโจรสลัดปักอยู่ณรูทวารของปลาบีจึงผลักมันออกไปนะครับทำให้ตุ๊กตาหลุดออกมาในน้ำส่งผลทำให้น้องเอเข้าไปหยิบมันมาได้ตุ๊กตาโจรสลัดอันนี้มีไว้ขับไล่ปลาหมึกยักษ์โดยเฉพาะเมื่อทำทีว่าเป็นโจรสลัดเข้ามาโจมตีปลาหมึกที่กลัวโจรสลัดอยู่แล้วก็เลยหนีไปเราจึงเข้าไปเก็บขวดกลับมาได้ครับ
Shabokalalalo. Ooh.
ซึ่งไฮไลท์มันก็จะอยู่ที่ขวดเนี่ยแหละครับเพราะว่าภายในมีหิ่งห้อยส่องแสงสีฟ้าที่ทำให้เราสามารถมองเห็นอักษรหรือว่ารูปภาพที่ซ่อนอยู่บนหน้ากระดาษได้ใช่แล้วล่ะครับเราจะใช้มันกับหนังสือบันทึกสัตว์ทะเลเล่มนั้นเมื่อส่องแสงจากหิ่งห้อยภาพที่ซ่อนอยู่ก็ปรากฏเด่นชัดพร้อมกับบอกเบาะแสต่อไปของเราเกี่ยวกับการจัดเรียงสัตว์ทะเล4ชนิดที่อยู่ใต้ท้องปลายักษ์สังเกตจากตัวเลข 1-4 ที่ปรากฏขึ้นมาบนภาพสัตว์ทะเลแต่ละแบบจากนั้นเราก็จะดำน้ำลงไปนะครับแล้วจัดเรียงสัตว์ทะเลตามเบาะแสที่ได้มา เมื่อเรียงลำดับถูกต้องสัตว์ทะเลทั้ง4จะรวมร่างกลายเป็นปลาที่มีความไวประดุจสายฟ้ามันจะเข้าจู่โจมหนอนที่ต่อให้หนีเก่งแค่ไหนนะครับมันก็ไม่อาจรอดพ้นปลาฟิวชั่นตัวนี้ไปได้และนั่นทำให้เราได้หนอนที่ต้องการมาในที่สุดจากนั้นเราก็จะกลับขึ้นฝั่งแล้วก็โยนหนอนให้ปลายักษ์กินส่งผลทำให้หนอนได้ถูกส่งต่อไปจนถึงพี่ชายจนได้บีที่ได้หนอนมาแล้วก็จะมอบมันให้กับคุณตาใช้ตกปลาประเด็นก็คือมันดันมีปลาในถังน้ำจริงๆคุณผู้ชมครับซึ่งคุณตาก็ใจดีให้ทั้งปลาให้ทั้งไม้ดูดซ่วม บีจะดูดซ่วมจากโถที่อยู่ในท้องปลาและนั่นทำให้เราได้กุญแจที่เป็น key item ชิ้นสำคัญอันต่อไป ซึ่งทั้งกุญแจและปลานั้นเราจะต้องส่งออกมาเพื่อให้น้องสาวเอาไปใช้ไขปริศนาใน step ถัดมาครับ เอจะเอาปลาไปให้สิงโตทะเลกับนกทว่าทั้งสองที่ชอบกินปลาเหมือนกันก็ทำให้พวกเขาเกิดการแย่งชิง แล้วก็เป็นสิงโตทะเลที่โดนเตะลงน้ำส่วนปลาก็ตกเป็นอาหารของนกนางนวล ในขณะเดียวกันนะครับที่ว่างสำหรับการเล่นหมากกระดานก็ว่างลงแล้วทำให้เราเข้าไปเล่นกับนกนางนวลได้เพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนว่า ถ้าเราชนะเจ้านกจะบินไปขนหีบสมบัติบนตัวปลายักษ์มาให้ ซึ่งเกี่ยวกับกติกาการเล่นนั้นง่ายมากครับผู้เล่นที่เรียงหมากตัวเองได้4ตัวติดกันก่อนก็จะชนะไป กระทั่งเมื่อเราเอาชนะการแข่งขันมาได้ นกนางนวลก็บินไปเอาสมบัติมาให้แล้วก็โยนลงไปกลางน้ำ เด็กสาวจะใช้กุญแจจากโถส้วมไขเปิดกล่องเผยให้เห็นสมบัติที่อยู่ด้านใน ที่ทำให้ผมก็อึ้งไปเหมือนกันว่าพวกพี่ๆทีมพัฒนาเข้าไปสุดเบอร์จริงๆคุณผู้ชมครับ
Ooh.
ภายในกล่องสมบัติก็คืออุปกรณ์ควบคุมเรือดำน้ำผ่านจานดาวเทียม เราจะใช้มันควบคุมเรือที่อยู่ใต้มหาสมุทรให้กลับมาบนผิวน้ำอีกครั้ง จากนั้นเอจะเป็นคนลงไปขับมันด้วยตัวเอง ภารกิจสำรวจใต้น้ำจะแบ่งออกเป็น 3 ระดับชั้น ได้แก่ระดับบนที่มีแพลงก์ตอนเรืองแสง ระดับกลางที่มีปลายักษ์อีกตัวหลับอยู่ และระดับพื้นมหาสมุทรที่จะเป็นตำแหน่งแรกที่เราจะต้องลงไปตามหาจุกคอกสำหรับปิดขวดไวน์ ตรงนั้นเราจะได้เจอปูเสฉวนที่ไม่ชอบแสงเดินไปมาอยู่ด้วย ซึ่งเราจะวนกลับมาหามันในภายหลังครับจุกคอกที่ได้มาจะเอาไปใช้ปิดทางเข้าแพลงก์ตอนเรืองแสงที่อยู่ด้านบนไม่ให้มันมีทางออก จากนั้นเราก็จะจับมันมาจากอีกฝั่ง แพลงก์ตอนจะเอาไปใช้ติดตั้งลงไปในปะการังให้ส่องแสง ส่งผลทำให้ปูเสฉวนต้องลงไปมุดในเปลือกของมันและไปไหนไม่ได้อีกเปิดโอกาสให้เราหยิบเปลือกหอยอันนี้มาได้ จากนั้นเราก็จะกลับไปที่ปลายักษ์ใช้เปลือกหอยเป็นแตรเป่าส่งเสียงเพื่อให้ปลาตื่น เด็กสาวจะสื่อสารกับปลาว่าเธอต้องการหนวดของมันนะครับ ซึ่งปลายักษ์ก็โต้ตอบกลับมาว่า เขาจะให้หนวดหลังจากที่เราเล่นเกมไขปริศนาของเขาให้ได้ซะก่อน ซึ่ง puzzle อันนี้ก็จะเป็นการจัดเรียงรูปภาพนะครับ เราจะต้องสังเกต pattern ของมันแล้วเรียงให้ถูกต้อง เมื่อทำสำเร็จมันจะให้หนวดส่องแสงมาอันนึง จากนั้นเราก็จะกลับขึ้นสู่ผิวน้ำ เอจะเอาหนวดอันนี้ไปให้ปลายักษ์กินเพื่อให้มันตกไปถึงพี่ชายของเธอ บีเมื่อได้หนวดมาแล้วก็ใช้มันเขี่ยไปที่ลิ้นไก่ของปลา ปลายักษ์จะทนไม่ไหวจนต้องพ่นพี่ชายของเราออกมา ซึ่งคุณตาก็หลุดออกมาด้วย และนั่นทำให้สองพี่น้องได้พบกันอีกครั้ง พวกเขาจะนั่งเรือไปขึ้นฝั่งนะครับแล้วออกเดินทางกลับบ้านกันต่อไป ซึ่งผมขออนุญาตเล่ารายละเอียดระหว่างทางเอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับ คือยังไงก็ตามมันที่จริงแล้วนะครับสองพี่น้องยังต้องเผชิญกับปริศนาและอุปสรรคอีกพอสมควรกว่าจะไปถึงบ้าน แต่ว่าในท้ายสุดแล้วพวกเขาก็ทำสำเร็จทว่าเรื่องราวทั้งหมดของ Lost in Play นั้นมีแก่นเนื้อหาอยู่แค่เรื่องเดียวนั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้อง A กับ B ที่ไม่ได้สนิทกัน แต่ว่าเมื่อพวกเขาได้ผจญภัยไปด้วยกัน ทั้งสองก็กลายมาเป็นพี่น้องที่สนิทสนมกันมากขึ้น มันก็เหมือนคนในครอบครัวนะครับ บางครั้งด้วยระยะทางระยะห่างหรือว่าหน้าที่การงานที่ทำให้เราต้องอยู่ห่างกันไป บางครอบครัวก็ยังสนิทกันเหมือนเดิมเมื่อกลับมาเจอกัน หรือว่าบางครอบครัวก็อาจจะห่างเหินกันไปเลย แต่ถ้าว่าครอบครัวก็ยังคงอยู่สำหรับผมก็หวังว่าเรื่องราวของ Lost in Play จะทำให้คุณผู้ชมได้มองเห็นคุณค่าของครอบครัวที่เราจะได้กลับไปพบหน้าพบเจอกันในช่วงปีใหม่นี้นะครับ จริงๆผมอยากเล่าให้จบในทุก step นะครับ แต่ว่าวิดีโอนี้ผมเริ่มทำในช่วงเช้าวันที่ 31 ธันวาคม ก็คิดว่ามันถึงเวลาที่ผมต้องไปพักเจอคนในครอบครัวบ้าง แล้วไว้มาเจอกันใหม่ในปีหน้านะครับ สุดท้ายก็ขออนุญาตส่งต่อวิดีโอนี้ให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้คุณผู้ชมทุกคนนะครับ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขไปตลอดทั้งปีหน้า การงานราบรื่น การเรียนก็ดีเยี่ยม มีอุปสรรคเข้ามาก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ และที่ขาดไม่ได้ขายของก่อนจบด้วย ฝากเสื้อจริงจังเกมเมอร์ไว้ด้วยนะครับ สั่งซื้อได้เลยทาง LINE The Moof Store หรือว่าทางเพจ The Moof Store ก็ได้เช่นกันนะครับ เสื้อมีพร้อมส่งไม่ต้อง pre-order นะ เอาละแล้วพบกันใหม่ปีหน้าสำหรับปีนี้ สวัสดีครับ